เรื่องหลิว ครบจบที่ เอส ที
มาแล้วครับแต้มแรกของเรานะฮะ แล้วครับหนึ่งแต้มตัวนี้เก็บได้นะฮะตัวนี้เก็บได้ อ่ะครับก็กราบสวัสดีครับนานาเพื่อนๆสายตกทุกท่านนะครับพบกันอีกแล้วครับกับเราครับ GT Fishing Thailand สายตกแบบ โง่โง่ อ่ะครับผม หมายเดิมกับ อี พี แล้วเลย ซึ่ง ติดใจหมายนี้นะฮะซึ่งคือมันนั่งสบายอ่ะผมสำหรับผมผมมองว่ามันนั่งสบายนะฮะ ก็ นั่งเล่นได้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าอย่างน้อยๆเมื่อ อี พี ที่แล้วมันได้ตัวนะก็เป็นปลาดุกนะฮะ อี พี นี้เรามากับเหยื่อตัวนี้ครับผมนี่ผู้สนับสนุนรายใหญ่ของผมนะฮะส่งให้ทุกเดือนก็ขอขอบคุณนะโถด้วยนะที่ส่งให้ผมทุกเดือนไม่ขาดนะฮะก็สำหรับวันนี้ เรามาหมาย คลองสามครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า วันนี้ เราจะได้แต้มได้ตัวกับหมายนี้เหมือน อี พี ที่แล้วไหม อี พี ที่แล้วได้ปลาดุกไปสองตัวนะฮะส่วนวันนี้ จะได้ไหมเดี๋ยวไปดูกัน อ้าวลืมบอกคันเหมือนเดิมนะฮะช่วงนี้แขนไม่ค่อยดีฮะคันนี้นี่ คันนี้ถือว่าเหมาะสำหรับผมแล้วนะฮะ โอ๊ะ นี่เอา อันนี้ถือว่าเหมาะสำหรับผมแล้วเนี่ย W Hybrid Silver นะฮะเพราะว่าหนึ่งสำหรับผมผมมองว่าคันนี้ค่อนข้างเบานะฮะในรุ่น ในในรุ่น Silver เนี่ยของ Hybrid นะฮะเบาแล้วก็ผมสามารถวัดได้นะฮะ วันนี้ช่วงนี้ก็เลยใช้คันนี้บ่อยเป็นพิเศษนะฮะแล้วก็ชอบชอบด้วยชอบ feeling ของ อ่า action คันนะฮะก็เล่นเป็นไม้ตายตะกั่ววิ่งสองตะขอนะฮะ อ่าตะขอหนึ่งเกี่ยวไส้เดือนเหมือนเดิมนะฮะอีกตะขอหนึ่งก็เป็นเหยื่อสามชายนะฮะ เป็น เป็นผสมปูเต็นนะฮะแล้วก็ อ่ามีผงอ่อยนะฮะไปชมกันดีกว่าพูดเยอะน่ารำคาญนะฮะ เดี๋ยวจะเบื่อผมซะก่อนอันนี้คือมาตกได้ พักหนึ่งแล้วนะฮะ แต่ก็ยังไม่มีแต้มนะฮะมาลงลงได้สองสามไม้แล้ว ยังไม่มีแต้ม มาดูกัน ว่าจะได้แต้มไหมวันนี้ ปัง ปังเขาให้ เสีย น่าจะโดนตะเพียนแน่เลยมันกินเบาๆกินยึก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 อยู่ อ่าอย่างน้อยหมายนี้มีตะเพียนแน่แล้วน่าจะมี น่าจะกินตะเพียน อยู่ที่ว่าเราจะได้ตัวหรือเปล่า ไม่ทันนะฮะกินแล้วผมวัดไม่ทัน น่าจะเป็นลูกตะเพียนแน่เลย
ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันไม่เลวเหมือนกัน ปลาไม่มีถ้ามีบรรยากาศคุ้มเวลาพอกัน
อ่ะครับก็สำหรับ วันนี้กับหมายนี้เราอาจจะโดนปลาเล็กกวนหรือเปล่านะฮะเพราะว่าผมวัดเป็นสิบไม้แล้วอะไม่โดนเลยนะฮะก็ เดี๋ยว ถ้าไงแล้วเดี๋ยว เอ่อ อาจจะต้องลองย้ายหมายดู เดี๋ยวเราลองย้ายหมายดูดีกว่าว่าจะเป็นหมายไหนหรืออาจจะเป็นหน้าหมู่บ้านเลยผมหน้าหมู่บ้านผมเลยก็ได้นะเพราะว่าหน้าหมู่บ้านผมอะปลาดุกเยอะนะก็โอเค เดี๋ยวย้ายหมายกันดีกว่าไม่ไหวแล้ว วันนี้น่าจะเอาตัวไม่รอดสำหรับหมายนี้นะ ไปดีกว่าย้ายหมายกันดีกว่า นี่เปลี่ยนหมายใหม่มาแล้วครับแต้มแรกของเรานะฮะ ไม่ทันได้ถ่ายนะฮะอันนี้กำลังหาระดับน้ำอยู่นะแต่ว่าเกี่ยวเกี่ยวเหยื่อลงไปด้วยนะ นี่ นี่ กระแหมาแล้วหนึ่งแต้มไปเก็บ มาหมายใหม่ก็มีอาการเลยนะ นี่เป็นปั้นเม็ดลงไปเลยนะ สงสัยต้องอ่อยลงเพิ่มไปอีกหน่อยเล่นปลาให้ไวขึ้นนะ โอ้หมายนี้ติดถนนจ๋าเลยนะข้างหลัง อ้าวโดน ไอ้ นี่มาอีกหนึ่งครับผมแต่นี่ลูกตะเพียนนะตัวเล็กนะปล่อยไปก่อน ไอ้กระแหตัวกี้ได้อยู่นะตัวนี้มันเล็กไปหน่อย ผมเก็บไว้นับแต้มก่อนดิ ปล่อยดีกว่าปล่อยดีกว่า โดนแล้วเนี่ย นี่ตัวนี้เก็บได้นี่ตัวนี้เก็บได้นี่โอ้ยนี่มากตัวนี้เก็บได้ โอ้แต่ปลาเล็กก็เยอะนะ ลูกปลาเล็กๆนี่เกาะทุ่นเพลินเลย อืม ทันมันนะสงสัยต้องเล่นเป็นกี่เต็มเหมือนเดิม เอ้าหลุด <laughs> หลุดหลุดหลุด อ้าว โดนลูกอ่าอะไรเนี่ยโหตัวนิดเดียวเองนะ ปลาซิวอ่ะ อืม เกี่ยวลูกปลาซิวขึ้นมา แต่เมื่อกี้ที่ได้ตัวอยู่นะเห็นตัวอยู่นะเป็นตะเพียนนะแต่ตะเพียนเล็กไม่ใหญ่นะ คือคอยลงไปมันโฉบกลางน้ำเลย ทุ่นยังไม่ทันจมเลย อุ้ย มารับแขกเราสามตัวแล้วก็เงียบหายไปเลยนะ มีแต่ปลาเล็กปลาน้อยแล้วตอนนี้ อุ้ย โอ้โหไม่ทัน ได้ได้ไม่ทัน นี่ไง มาแล้วตะเพียนนะฮะ อืม ปล่อยแล้วกัน อ่ะ หลุดพอดีนะฮะ ขึ้นมาติดตัวหน่อยอ้าวนี่โอ้ นี่นะครับ อ่ะปล่อย นี่ไง อ่าอีกแล้วครับหนึ่งแต้มตัวนี้เก็บได้นะตัวนี้เก็บได้ อืม อืมไม่ทัน ไม่ทัน มันให้โอกาสเราเยอะมากเลยนะ ทั้งถอดทั้งตอบทั้งถอดทั้งตอบเลยนะวัดไม่ทัน ถอดขึ้นมาแบบนี้เอาสิครับรออะไรนี่มาหนึ่งโอ้ย ได้ไซส์เนี่ยตัวเนี้ย เอ๊ะเดี๋ยวนี้ นี่นี่ เอาปล่อยปล่อยปล่อย ขอใหญ่กว่านี้นิดนึง ว้าว อืม
แรงนะเนี่ยดูเด็กต่อยิงยิงยิง
โอ้โห ช่วงหลังนี่โดนปลาเล็กกวนนะครับ แล้วก็มีคนโทรมากวนด้วยนะฮะตอนนี้ก็อยู่ในสายด้วยนะฮะ คือไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่าก็ดูกันนะฮะใครโทรมากวน
ครับสวัสดีครับ
เนี่ยครับเขาโทรมากวนผมนะฮะ ผมไม่มีสมาธิในการตกเลยครับ เมื่อกี้ผมก็ได้แค่ คือแบบไม่ได้ถ่ายคลิปนะแต่ก็ได้ปลาตัวไซส์ดีที่สุดในหมายนี้มานะฮะแล้วก็ ชนะพนันด้วยฮะ เห็นได้ข่าวว่าเขาจะเลี้ยงเบียร์ผมสามขวด
เอาไปสามโรงงานเลย
โอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อนะมีอะไรแป๊บนึงเดี๋ยวมีอะไรแป๊บนึงที่เราจะตกต่อนะ อ้าวหายเลยทุ่น อืม ว่าวไปอีกหนึ่งดอกว่าวไปอีกหนึ่งดอก มึงมึง มึงว่างมากไง นี่
ไม่ได้ตัวไม่ได้ปลาเริ่มงอแง
ไหน ได้อยู่ มาอีกหนึ่งครับผม
ได้ไปสองแล้วคิดดูดิ
อ่ะ อ่ะแต่ตัวนี้ปล่อยนะตัวนี้ปล่อยตัวนี้ปล่อยนะครับ
โอ้ดูดิ
มัวแต่คุยโทรศัพท์เนี่ย ไม่มีเวลาเลยครับ
แย่มาก เกมมาเกมมากไม่หนึ่ง
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะครับผมณช่วงเวลานี้ก็ ถึงช่วงเวลาสิ้นสุดของคลิปนี้แล้วนะฮะเอา เบ็ดยังคาอยู่ยังระแวงอยู่จับคันไว้ซะหน่อยดีกว่ากันพลาด หมายธรรมชาตินี่ ถ้าคันร่วงลงไปดีตามยาก <laughs> ก็ สำหรับ อี พี นี้นะฮะ เรามารอดตายที่คลองสี่นะแต่ปลาผมคงไม่เอาขึ้นมาโชว์นะ เอาอย่างนี้ดีกว่าใน อี พี เนี้ย เอ่อ อยากจะให้น้านาทายเล่นแล้วกันว่า อ่าเกม จี ที ใน อี พี นี้ได้ปลาทั้งหมดกี่ตัวนะฮะ ก็ถ้าใคร ทายถูก เอ่อ เดี๋ยวมีกิจกรรมหน้า Facebook แล้วกันนะ เดี๋ยวมีกิจกรรมหน้า Facebook แล้วกันว่าถ้าใครทายถูกเนี่ย ผมจะแจกทุ่น โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะฮะเป็นทุ่นของผมเองนะฮะเป็นทุ่น จี ที นะฮะ โอเคก็สำหรับวันนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะฮะหมายธรรมชาตินะฮะมีได้มีโดนบ้างนะฮะอย่างหมายเมื่อล่าสุดเอ้ยหมาย หมายที่ไปก่อนหน้านี้หมายคลองสามนะฮะ อี พี ที่แล้วได้ปลาดุกมาสองตัวนะฮะ อี พี นี้ ไม่ได้นะฮะก็เลยย้ายมาคลองสี่ย้ายมาคลองสี่ก็ยังพอได้ตกลูกปลานิดๆหน่อยๆนะ ก็ลองมานับดูกันนะฮะว่าในคลิปเนี่ยมีปลาทั้งหมดกี่ตัว แล้วถ้าใครทายถูกเดี๋ยวเอาทุ่น จี ที ไปเลย พร้อมส่งฟรี แน่นอนโอเคสำหรับ อี พี นี้ เกม จี ที สายตกแบบโง่ๆหลิวลูกปลาก็ขอตัวณแค่ณช่วงเวลาแค่นี้แล้วกัน พูดผิดพูดถูกโอเคครับผมก็ขอบคุณนะครับที่ติดตาม ช่องของเรามาจนถึงท้ายคลิปโอเควันนี้ไม่มีอะไรแล้วขอตัวจากลาเลยนะจ๊ะบ๊ายบายเดี๋ยวเก็บคันแล้วจ้า ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม